ตังภควันตังอภิปูชยาม
เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบกรกฎาคมที่ผ่านมา
ิ
วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ โดยมีคณะสงฆ์และสาธุชนจากทั่วโลก ร่วมพิธีกรรมออนไลน์ผ่านระบบซูม และยังมีพุทธศาสนิกชนบางส่วน เดินทางมาร่วมพิธีกรรม ณ ศูนย์กลางพิธี มหารัตนบัลลังก์ สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายด้วย โดยได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ นำปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อ โดยนำใจมาหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตามหลักวิชา เพื่อให้ใจของทุกท่านมีความบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายอาคาร แปดสิบ ปี บูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโย และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นคณะสงฆ์ให้พร เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ส่วนภาคบ่ายได้รับความเมตตาจากพระมหาสมคิด ชยาภิรัตโท ได้แสดงพระธรรมเทศนาตอน สายบุญหลวงพ่อ ซึ่งท่านได้กล่าวว่า พวกเราเคยได้ยินคำว่าสายบุญบ่อยๆ เช่น พวกเรามีสายบุญเชื่อมกับหลวงปู่ หลวงพ่อ คุณยาย สายบุญในที่นี้ถ้าพูดเต็มๆ ก็คือสายบุญญาธาตุนั่นเอง เพราะบุญคือธาตุละเอียด ร่างกายของมนุษย์ก็ประกอบด้วยธาตุและธรรม บุญก็ประกอบด้วยธาตุและธรรม บุญเป็นธาตุซึ่งอยู่ตรงกลางดวงธรรม ที่อยู่ตรงกลางกายของมนุษย์ จากนั้นพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายท่านประธานสงฆ์ได้เมตตานำผู้มีบุญทุกท่าน ปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อ เพื่อกลั่นกาย วาจา ใจ ให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้อ่านทบทวนโอวาทอันทรงคุณค่า พร้อมทั้งได้เทศสอนธรรมะ โดยท่านได้กล่าวถึงความสำคัญของวันอาสาฬหบูชา ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันพุธที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้ท่านยังได้เชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลก ได้มาร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อร่วมฉลองชัยชิตังเม ที่ยอดสวด สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า ล้าน ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า จบ ซึ่งงานนี้ถือเป็นงานบุญใหญ่ที่ทุกท่านไม่ควรพลาดในงานบุญครั้งนี้ และในช่วงนี้นะคะ บุญ News ก็มีธรรมะบางส่วนที่ท่านได้เทศไว้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เราจะได้ไปรับฟังกันค่ะ
ในวันอาสาฬหบูชาเนี่ย เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศปฐมเทศนา คือบทสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนี่แหละ แด่พระปัจจวัคคีย์ ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน การแสดงธรรมนี่ก็เกิดเป็นการบังเกิดขึ้นของธรรมรัตนะ และ อัญญาโกณฑัญญะ พี่ใหญ่ของ ปัญจวัคคีย์ ได้ดวงตาเห็นธรรม จึงได้ชื่อว่าเป็นการบังเกิดของสังฆรัตนะเป็นครั้งแรก เอ่ยปากขอบวช ใน ธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา จึงเป็นการครบองค์ของพระรัตนตรัยเป็นครั้งแรก ในวันอาสาฬหบูชานี้ เพราะฉะนั้นวันอาสาฬหบูชานี้จึงเป็นวันที่สำคัญยิ่งของพวกเราชาวพุทธ ผู้ที่นับถือพระรัตนตรัย ไว้ในหัวใจ มีพระรัตนตรัยเป็นสรณะ แล้วในวันนี้ วันอาสาฬหบูชาที่จะถึงนี้ เราจะสวดบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรให้ครบเป้า
สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าจบครับ
โอ้ สี่พันห้าร้อย กว่าล้านแล้วเนาะ
ครับ
สวดจบนี่อารมณ์ดีเลย
<laughs>
ห้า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 
ครับ
ก็ เราควรจะเป็นหนึ่งไหม
เป็นครับ
ที่จะเป็นผู้มีบุญ ในการฉลองชัยสวดชิตังเมให้ครบ สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า ล้าน ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า จบ งานนี้เป็นงานบุญใหญ่ บังเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก จึงควร ที่เราเป็นหนึ่งในนั้นด้วย และผู้ที่เป็นหนึ่งในนั้นได้ต้องเป็นผู้ที่มีบุญมีบารมีแก่ จึงจะสามารถ มีส่วนในบน ในชัยในการชิตังเมครั้งนี้ได้ เพราะฉะนั้นพวกเราอย่าขาดนะ แล้วในคืนวันนั้นเนี่ย ถ้าฟ้าเปิดเราจะเห็นพระจันทร์เต็มดวง แล้วเราก็จะ นั่งจินตนาการไปถึงว่า อยู่ต่อหน้าเบื้องพระพักตร์แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หนึ่งล้านพระองค์ หน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ แล้วพวกเราก็สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านแสดงเอาไว้ดีแล้วนะ แล้ววันนั้นน่ะเราจะรักษาใจเราให้ผ่องใส สะอาดบริสุทธิ์ กลั่นจิตกลั่นใจของเรา ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ อาราธนาบารมีธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย มหาปูชนียาจารย์ มาสะสางท่าทำในตัวเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ให้สมที่เกิดมา มีบุญแบบนี้ เพราะฉะนั้นวันนั้นเราขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะ